วันนี้พวกผมจะพามาชมงานลอยกระทงกันนะครับ เราเริ่มตั้งแต่การเดินทางจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร ไปยังวัดเลยนะครับ ขอให้สนุกกับการรับชมนะครับ
แล้วก็อย่าลืมใส่หมวกกันน็อกนะครับในการเดินทางไปไหนด้วยนะครับ นอกจากระวังอุบัติเหตุแล้วก็ระวังตำรวจด้วยนะครับ
วันนี้เรามาอยู่กับ
ผมนายนราวิทย์ต้องกิมครับ
ดิฉันนางสาวพิยาภาขันติธรรมพรค่ะ อยู่กับ NRBARAM นะคะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กับวัดเทพนิมิตรดอนเมืองค่ะ วันนี้นะคะเรามาคลิปงานลอยกระทงค่ะ อ่ะ เดี๋ยวแพนให้ดูเลยนะคะ นี่นี่คือบรรยากาศหน้าวัดของเราในตอนนี้นะคะ
แล้วก็ในส่วนนี้นะครับคือตอนที่เราเดินทางเข้างานนะครับ จะมีของกินแล้วก็ของเล่นของใช้ต่างๆนะครับ ขายระหว่างทางเดินเข้าไปในงานด้วยนะครับ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับวัดเทพนิมิตรแล้วนะคะ เราก็มาลอยกระทงตามประเพณีนะคะวันลอยกระทงแล้วค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะให้ดูประเพณีวันลอยกระทงนะคะ ก็จะมีการทำบุญ แห่เอ่อลอยเทียนตามวันเกิดนะคะ เราไปดู บรรยากาศวัดได้เลยค่ะ
ส่วนตอนนี้นะครับจะเรียกว่าลอยเทียนวันเกิด จะแบ่งแยกตามสีของตัวเทียนตามวันเกิดของแต่ละวัน ส่วนตรงนี้นะครับคือรูปปั้นพระที่คนเขานับถือกันนะครับ
แล้วก็เชิญชมบรรยากาศภายในงานได้เลยนะครับ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจ
บุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
และจุดจุดนี้นะครับคือจุดที่ผมลอยกระทงนะครับ เนื่องจากมีความสูงพอสมควรนะครับ ผมจึงใช้ไม้นะครับในการช่วย
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับงานลอยกระทงในวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วคอยดู อี พี ต่อไปนะครับ
ว่าพวกเราจะไปไหนกันต่อนะคะบ๊ายบาย
มันคือความจริง
ที่ได้เจอ
ชม แวะเข้าไปกราบไหว้องค์พระประธานภายในคุณแม่คะคุณแม่คะขึ้นไปหรือยังคะ ขึ้นไปเลยค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้เปิดทุกวัน อาคารสีขาวเข้าไปเลยจะบอกว่าพระประธานนี้สุดยอดค่ะ พระประธานสุดยอดและก็ที่ความสวยงามมากกว่านี้ค่ะ เราจะเปิดเฉพาะเทศกาลสำคัญ เทศกาลลอยกระทงบอกว่า ปีนี้ลูกไปแล้วขอขอพรข้างใน เข้าไปเรียนเชิญอยากให้เพราะว่าปีนี้เปิดกรณีพิเศษค่ะ
อืมของกิน ของกินเยอะแยะเลย